เรื่องแรกนะครับ เป็นสรุปรายงานความเสี่ยงทางการคลังประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ก็อันนี้ สืบเนื่องจากพรบวินัยการเงินการคลังนะครับ ก็กำหนดให้ทุกปีเนี่ยภายในเดือนมีนาคมกระทรวงการคลังจะต้องจัดทำรายงานความเสี่ยงทางการคลังประจำปี ครับ ก็ของปีนี้นะครับ ก็แบ่งออกเป็น หก ภาคส่วน ภาคแรกนะครับ คือเรื่องของภาครัฐบาล ก็ในปีงบประมาณปี หกหนึ่ง เนี่ย สถานะการคลังของรัฐบาลอยู่ในระดับที่มีเสถียรภาพ โดยที่รัฐบาลมีรายได้นำส่งคลังจำนวนทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พัน สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท นะครับ ขยายตัวเพิ่มจากปีงบประมาณ หกสิบ ประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มีการเบิกจ่ายงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น สามล้านเจ็ดพันสองร้อยสาม ล้านบาท โดยสามารถเบิกจ่ายได้ร้อยละ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการ ส่งผลให้รัฐบาลมีการขาดดุลงบประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสอง เอ่อ ขอโทษครับ สี่แสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ลดลงจากปีงบประมาณ หกสิบ ส่วนเงินคงคลังปลายปี หกหนึ่ง นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น หกแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท แล้วก็มีสัดส่วนหนี้สาธารณะ ร้อยละ สี่สิบสอง ของ จี ดี พี นะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังต่ำกว่า สัดส่วนที่กำหนดไว้ที่ร้อยละ หกสิบ ค่อนข้างเยอะ ภาคที่สองเป็นภาคของกองทุนนอกงบประมาณนะครับ ในปี หกหนึ่ง เนี่ย ปีงบประมาณ หกหนึ่ง นะครับ รัฐบาลจัดสรรงบประมาณให้กองทุนงบนอกงบประมาณทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ซึ่งเป็นการจัดสรรงบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยที่โครงสร้างเงินทุนของกองทุนนอกงบประมาณเนี่ยมีสัดส่วนหนี้สินในระดับต่ำ ทำให้ความเสี่ยงทางด้านการผิดชำระหนี้ของกองทุนนอกงบประมาณในภาพรวมสามารถบริหารจัดการได้ และยังไม่มีความเสี่ยงทางการคลังที่เป็นภาระผูกพัน ที่มีนัยสำคัญจากกองทุนนอกงบประมาณนะครับ สำหรับภาครัฐวิสาหกิจเนี่ย ในปีงบประมาณ หกหนึ่ง พบว่าความเสี่ยงทางการคลังของภาครัฐวิสาหกิจยังอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ เนื่องจากสถานะทางการเงินของรัฐวิสาหกิจโดยส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับที่แข็งแกร่ง โดยที่ภาครัฐวิสาหกิจสามารถจ่ายเงินสุทธิให้กับรัฐบาลได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในปีงบประมาณ หกหนึ่ง เนี่ยจ่ายมาทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ หกสิบ หกสิบสอง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยทางรัฐบาลยังคงมีภาระทางการคลัง จากการรับภาระหนี้แทนรัฐวิสาหกิจที่มีผลการดำเนินการขาดทุนต่อเนื่อง จำนวนทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้า ล้านบาทนะครับ ดังนั้นเพื่อลดภาระทางการคลังดังกล่าวเนี่ยรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในแผนการฟื้นฟู เช่นการรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วก็ขสมก.นะครับ ควรที่จะเร่งดำเนินการให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด สำหรับภาคสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ในปีงบประมาณ หกสิบเอ็ด พบว่ามีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งนะครับโดยที่รัฐบาลไม่มีภาระเพิ่มทุนให้กับสถาบันการเงินเฉพาะกิจ แต่ว่าในปีงบประมาณ หกสิบสอง เนี่ย ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจะได้รับเงินเพิ่มทุนนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท สำหรับภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในปีงบประมาณ หกสิบเอ็ด ได้รับรายได้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท และรายได้ที่รัฐบาลแบ่งให้อีก หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนรายได้ที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถเก็บได้เองเนี่ยอยู่ที่แค่ร้อยละ สิบจุดแปด ของรายได้รวม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทางอปทเนี่ยยังคงพึ่งพารายได้ส่วนใหญ่จากรัฐบาลเป็นหลัก ดังนั้นอปทจึงควรเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ในส่วนที่อปทเก็บเองนะครับเพื่อลดการพึ่งพารายได้จากทางภาครัฐบาลลง สำหรับทางภาคการเงินนะครับในปีงบประมาณ หกสิบเอ็ด ยังมีความแข็งแกร่งและมีความเสี่ยงน้อย โดยที่ทางกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินยังสามารถชำระหนี้ของกองทุนอย่างสม่ำเสมอ สำหรับระบบธุรกิจประกันภัยก็ยังมีระดับความเพียงพอของกองทุนอยู่ในระดับที่สูงนะครับ ดังนั้นจึงยังไม่มีเหตุการณ์ที่จะมีแนวโน้มในการก่อให้เกิดความเสี่ยงทางการคลังของรัฐบาลที่มาจากภาคการเงินอย่างมีนัยสำคัญ นะ ก็สรุปแล้ว เรื่องฐานะทางการคลังก็ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ เบิกจ่ายปี หกสิบเอ็ด นะครับ สามล้านเจ็ดพันสองร้อยสาม ล้านบาท อืม สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองศูนย์สาม เรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องของ การออกเอกสารหลักฐานของทางราชการผ่านระบบดิจิทัล ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทางกพรเสนอขึ้นมานะครับ ก็ขอเท้าความนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ย หน่วยงานของราชการนะครับก็พยายามพัฒนาประสิทธิภาพในการให้บริการโดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในหลายๆงานบริการนะครับ แต่ยังมีการใช้เอกสารราชการในรูปแบบของกระดาษอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือเอกสารที่เป็นบัตรแสดงตนนะครับยกตัวอย่างเช่นใบขับขี่ บัตรประจำตัวตามสังกัดนะครับซึ่งเอกสารเหล่านี้เนี่ยมีต้นทุนทั้งนั้นนะครับเพราะว่าจะต้อง มีการ พิมพ์ออกมานะครับและมีค่าซ่อมบำรุงปรินเตอร์ต่างๆแต่ในปัจจุบันก็มีบางหน่วยการมีบางหน่วยงานนะครับที่ได้ดำเนินการ พัฒนาเป็นระบบดิจิทัลไปแล้วยกตัวอย่างเช่นกรมการจัดหางานนะครับก็มี Digital Work Permit หรือใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวเนี่ยได้ยกเลิกรูปเล่มเอกสารหรือบัตรแข็งเรียบร้อย เปลี่ยนเป็น Digital Work Permit บนโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ สำหรับสำนักงานประกันสังคมได้ยกเลิกบัตรผู้ประกันตนแล้วนะครับและได้นำการเชื่อมโยงเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักมาแทน ซึ่งระบบดังกล่าวเนี่ยทำให้ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลผ่านช่องทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมทดแทนการพกบัตรรับรองสิทธิ์ กรมการขนส่งทางบกก็กำลังพัฒนาแอปพลิเคชันเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ เอกสารกลุ่มที่สองเนี่ยคือเอกสารราชการต่างๆที่เป็นกระดาษซึ่งไม่สะดวกต่อการใช้งานนะครับและประชาชนจะต้องเสียเวลาเดินทางในการมารับเอกสาร เอกสารเหล่านี้ก็เช่นพวก e-receipt นะครับ e-invoice e-certificate เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐสามารถดำเนินการออกเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างเต็มรูปแบบ วันนี้ทางครม.ก็ได้เห็นชอบการออกเอกสารหลักฐานของทางราชการผ่านระบบดิจิทัลนะครับ โดยที่มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอส ดี เอ นะครับ กำหนดมาตรฐานการดำเนินงานทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันและเกิดความปลอดภัยนะครับป้องกันการปลอมแปลงและสามารถนำไปใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้ นอกจากนี้ก็ยังอนุมัติการตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องให้สามารถดำเนินการในรูปแบบของดิจิทัลได้นะครับเช่นการอนุมัติอนุญาตและก็ออกเอกสารต่างๆ สำหรับในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ ก็มีเป้าหมายที่จะปรับปรุงแก้กฎระเบียบ ที่กำหนดให้ผู้ยื่นคำขอจะต้องไปรับใบอนุญาตเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในปี หกสิบสอง นะครับ และจัดทำแผนพัฒนางานบริการให้เป็นระบบ e-service และก็จะพยายามที่จะยกเลิกการใช้กระดาษให้ได้ภายในปี หกสิบสาม นะครับ ส่วนในกรณีที่หน่วยงานใดไม่สามารถดำเนินการผ่านระบบดิจิทัลหรือปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบได้ภายในปี หกสิบสอง นะครับหรือไม่สามารถพัฒนางานบริการให้เป็น e-service หรือยกเลิกการใช้กระดาษภายในปี หกสิบสาม เนี่ย ให้เร่งประสานกับทางสำนักงานกพรเพื่อพิจารณาขยายระยะเวลาการดำเนินการเป็นรายกรณีนะครับ และในแต่ละหน่วยงานเนี่ยให้พิจารณามีการนำร่องดำเนินการในภารกิจของหน่วยงานที่มีผลกระทบต่อประชาชนผู้ประกอบการและก็นักลงทุนเป็นสำคัญก่อนนะครับ ดังนั้นข่าวดีของเรื่องนี้ก็คือ อย่างแรกเนี่ยอีกหน่อยเราก็จะต้องพกบัตรน้อยลงนะครับ ก็มีที่ให้ไปพกพวกบัตรรถอะไรได้มากขึ้นนะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลามีเอกสารของทางภาครัฐเนี่ยก็จะมาอยู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเวลาเราขอก็สามเราก็จะได้รับเอกสารผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้โดยตรงไม่ต้องเดินทางไปที่ศูนย์ราชการเพื่อไปขอรับ เอกสารนั้นๆนะครับ โอเค อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นการเพิ่มเติมหลักเกณฑ์การทำประกันสุขภาพสำหรับคนต่างด้าว ผู้ขอรับการตรวจ ลงตราประเภทคนอยู่ชั่วคราวนะครับ Non-Immigrant Visa รหัส โอ เอ นะฮะ ซึ่งรหัส โอ เอ เนี่ยก็คือ เรียกง่ายๆเป็นการกรณีใช้ชีวิตบั้นปลายหนึ่งปีนะครับ อันนี้เป็นกรณีของวีซ่าที่คนต่างด้าวที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถ อยู่ในเมืองไทยได้หนึ่งปีแล้วก็ขออยู่ต่อได้ปีต่อปีนะครับ คือเหตุผลเนี่ยก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมานะครับมีชาวต่างชาติจำนวนมากที่เข้ารักษาพยาบาล ในโรงพยาบาลของไทยแต่ว่า ไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอในการใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับซึ่งก็เกิดปัญหาหนี้สูญแก่สถานพยาบาล ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับในปีหกหนึ่งเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาสามสิบแปดล้านราย โดยมีชาวต่างชาติที่เข้ารับการรักษาพยาบาล สามจุดสี่สอง ล้านครั้ง ไม่สามารถจัดเก็บค่ารักษาพยาบาลได้เนี่ย หกแสนแปดหมื่น ครั้งนะครับ คิดเป็นจำนวนเงินประมาณสามร้อยห้าล้านบาท ก็จึงเป็นที่มาของแนวคิดที่ว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยควรจะต้องมี ประกันสุขภาพมาด้วยนะครับโดยที่จะเริ่มนำร่อง จาก คนที่เป็นวีซ่าแบบ โอ เอ นะครับ ก่อนซึ่งมีประมาณ แปดหมื่น ราย สาเหตุที่ โฟกัสที่กลุ่มนี้เพราะว่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ก็คือคนที่มักจะมีปัญหาสุขภาพนะครับ แล้วก็อยู่เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยที่คนต่างด้าวกลุ่มดังกล่าวนะครับจะต้องทำประกันสุขภาพภาคบังคับ โดยให้คุ้มครองตลอดระยะเวลาที่พำนักในประเทศไทย และมีจำนวนเงินเอาประกันภัยสำหรับค่ารักษาพยาบาล ในกรณีผู้ป่วยนอกเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่หมื่น บาท แล้วก็กรณีผู้ป่วยในไม่น้อยกว่า สี่แสน บาทนะครับ โดยกรมธรรม์เนี่ยสามารถซื้อทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของสมาคมประกันวินาศภัยได้นะครับ หรือถ้าซื้อประกันสุขภาพของบริษัทต่างประเทศเนี่ยจะต้องมีจำนวนเงินเอาประกันภัยไม่น้อยกว่า การทำประกันสุขภาพของไทยนะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยมีมตินะครับให้คนต่างด้าวกลุ่มที่พำนักระยะยาว สิบ ปีเนี่ย ต้องทำประกันสุขภาพภาคบังคับมาแล้วนะครับ โอเค เรื่องสุดท้ายนะครับอืม เริ่มเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ สักครู่นะครับ อืม อืม อันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเป็นการมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างประเทศและก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติทราบอย่างทั่วถึง ดังนั้นอันนี้ เข้าใจว่ายังไม่ได้เริ่มในทันทีนะครับเพราะอย่างน้อยจะต้องประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว ได้ทราบก่อนล่วงหน้านะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับทาง เสก้องฝากเอาไว้นะครับ เป็นผลการประชุมท่องเที่ยวอาเซียนนะครับครั้งที่สามสิบแปด โดยที่เป็นการประชุมระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคมนะครับที่ผ่านมาที่ เมืองฮาลองประเทศเวียดนาม นะครับ โดยอันแรกเนี่ยเป็นการประชุมรัฐมนตรีท่องเที่ยวอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ โดยที่ประชุมรับทราบว่าในปี หกสิบเอ็ด เนี่ยมีนักท่องเที่ยวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านคนมาเยือนอาเซียน เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดหก จากปีที่แล้ว ส่งผลให้เศรษฐกิจของภูมิภาคเนี่ยมีมูลค่ากว่า เก้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ และนอกจากนั้นที่ประชุมยังชื่นชมความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวอาเซียนปี ห้าสิบเก้าถึงหกสิบแปด นะครับ ที่ประชุมยังมุ่งหวังที่จะพัฒนาการจัดทำอาเซียน Common Visa และจัดทำอาเซียน Business Travel Card เพื่อส่งเสริมการเติบโตของการท่องเที่ยวในอาเซียนต่อไป นะ แล้วก็ยังมีการประชุมรัฐมนตรีท่องเที่ยวอาเซียนอินเดียครั้งที่เจ็ดนะครับ ที่เห็นชอบร่วมกันที่จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนอินเดียในการท่องเที่ยว โดยจะมีทั้งการฝึกอบรมนะครับการแลกเปลี่ยนข้อมูล และการพัฒนาหนังสือและเว็บไซต์การท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาในอาเซียนและเอเชียใต้ และก็ยังมีการประชุมรัฐมนตรีท่องเที่ยวอาเซียนบวกสามนะครับหรืออาเซียนบวกด้วยจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ครั้งที่สิบแปด โดยที่รับทราบความคืบหน้าในการ ดำเนินการให้ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวของประเทศอาเซียนบวกสามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการร่วมมือกับจีนในการจัดงาน China ASEAN Expo สองพันสิบแปด ความร่วมมือกับญี่ปุ่นในการจัดสัมมนาการท่องเที่ยวนะครับเพื่อคนทั้งมวลและการประชุมกลุ่มยุทธศาสตร์ส่งเสริมการล่องเรืออาเซียนญี่ปุ่น และยังมีความร่วมมือกับเกาหลีใต้ในการจัดกิจกรรมความร่วมมือการท่องเที่ยวอาเซียนเกาหลีนะครับซึ่งรวมถึงเทศกาลวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเกาหลีซึ่งจัดที่ไทยไปเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว นอกจากนี้ที่ประชุมอาเซียนบวกสามยัง ตกลงกันนะครับ เห็นชอบเรื่องการอำนวยความสะดวกและลดความซับซ้อนของการเดินทางและการทำวีซ่าระหว่างกัน แล้วเมื่อกี้พี่อ้อสนใจเรื่องแถลงการร่วมรัฐมนตรีการคลังใช่ไหมครับ ก็วันนี้ทางครม.นะครับก็ได้ให้ความเห็นชอบหลักการต่อร่างแถลงการร่วมการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารกลางอาเซียนครั้งที่ห้านะครับ โดยที่จะมี การรับรองร่างแถลงการร่วมเนี่ยในวันที่ห้าเมษายนณจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยที่มีสาระสำคัญดังนี้นะครับ สำหรับหัวข้อสถานการณ์เศรษฐกิจและความท้าทายด้านนโยบายเนี่ย ในปีหกสิบเอ็ดเศรษฐกิจของอาเซียนขยายตัวที่ร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง โดยมีปัจจัยสนับสนุนนะครับจากอุปสงค์ภายในประเทศและการลงทุนที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้รัฐสมาชิกอาเซียนเตรียมพร้อมที่จะใช้มาตรการที่เหมาะสมตามความจำเป็นเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ สำหรับในเรื่องของการรวมตัวและการเปิดเสรีบริการด้านการเงินนะครับ จะมีการจัดทำแผนงานเพื่อเพิ่มความโปร่งใสมาตรฐานและการเชื่อมโยงด้านการกำกับดูแลภายในสิ้นปีหกสิบสองนะครับ ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุนนะครับ ก็ที่ประชุม จะแสดงความยินดีกับการเชื่อมโยงข้อมูลใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าอาเซียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างห้ารัฐผ่านระบบศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียว รวมทั้งสนับสนุนการพัฒนามาตรฐานหนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ของอาเซียนนะครับ ในเรื่องของความเชื่อมโยงระบบการชำระเงินและบริการทางการเงิน ที่ประชุมสนับสนุนความร่วมมือของรัฐสมาชิกอาเซียนในการส่งเสริมการเชื่อมโยงระบบการชำระเงินรายย่อยข้ามประเทศระหว่างกันนะครับ เรื่องของการเงินที่ยั่งยืนนะครับจะมีการจัดทำแผนงานด้านตลาดทุนที่ยั่งยืน ซึ่งรวมถึงการจัดทำมาตรฐานของพันธบัตรสีเขียวนะครับหรือที่เรียกว่า Green Bond นะครับก็คือพันธบัตรที่มีวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนสำหรับโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนเรื่องของการระดมทุนเพื่อการบริหารจัดการภัยพิบัติก็จะมีการรับรองแผนปฏิบัติการระยะที่สองนะครับของการจัดหาเงินทุนและการประกันภัยความเสี่ยงจากภัยพิบัติของอาเซียนนะครับ เรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันทางไซเบอร์ จะมีการสนับสนุนให้รัฐสมาชิกอาเซียนแลกเปลี่ยนข้อมูลและความปลอดภัยนะครับทางไซเบอร์ และมีข้อริเริ่มด้านการจัดทำโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการความเสี่ยงทางไซเบอร์นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของความร่วมมือด้านกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล โดยจะมีการสนับสนุนการพัฒนากรอบการทำงานของอาเซียนด้านความร่วมมือด้านการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ